Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush.
ไม่เป็นไรทำเอง มาแล้ว ใช่ไหมมาแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังกินกันอยู่อีกมื้อหนึ่งซึ่งการกินของเรามีทุกวันนั่นแหละแล้วเราก็พยายามจะหาอะไรกินแปลกๆใหม่ๆใช่ไหมคุณเน็กวันนี้เรากินอะไร
ผักเหลียง
กล้องมาดูใกล้ๆ
ผักเหลียงผัดกะทิ
ผักเหลียงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ผักเหมียง
หรือใช่คนใต้เรียกผักเหลียงว่า
ไม่ใช่ ใช่
ใบเมียง ผักเหลียง หรือว่าผักเมียงได้หมดเลยใช่ไหมแล้วผักเหลียงทำอะไรได้อีกบ้าง
ที่กินบ่อยๆเคยเห็นก็เอามาผัดไข่เนาะ
ผัดไข่ใส่น้ำมันธรรมดาเนาะแต่ว่ามันก็จะมีแบบผัดไข่ใส่กุ้งแก้วใส่กุ้งแห้ง หรือไม่ก็เอามาต้มก็ได้ต้มกะทิ กับกุ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
หรือต้มเป็นผักรวมผักสมลมก็ได้ แต่วันนี้เราเป็นเมนูแปลกๆใหม่ๆเผื่อ คนทางบ้านจะลองเอาไปทำกินดูเอามาผัดกับหัวกะทิข้นๆข้นๆนะฮะเป็นแบบคลุกคลิกแล้วก็ใส่กุ้งแห้งที่เราเอาไปแช่น้ำเพื่อให้มันนิ่ม แล้วก็มีตัวกระเทียม หอมแดงใส่ลงไปด้วยข้อดีของผักเหลียงอย่างหนึ่งนะฮะผักเหลียงเนี่ยเป็นผักที่ กินแล้วไม่เหม็นเขียวนะเน็ก
อืม
อ่ะเราอย่าเสียเวลาเมื่อกี้ก็กินกันอยู่แล้ว มาเริ่มกินกันต่อ
กินต่อกินต่อ
แล้วบอกรสชาติ ให้คุณผู้ชมเขาได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเมื่อผัดกะทิแล้ว
ไม่ค่อยเห็นนะผัดกะทิเนี่ย
นี่ request แม่ครัวเอง เพราะว่า เป็นคนชอบ กินอะไรที่มันนัวนัวหน่อย
นัวนัว
นัวนัว
มันมันนะ
มัน
แต่มันไม่ได้มันน้ำมันเนาะ
รสชาติมันจะ มันไม่ได้มันขนาดนั้น เพราะไม่ได้แต่มันไงมันจะมันจากน้ำกะทิ ต้นกะทิสดด้วยนะแล้วหัวมัน ก็จะมี ความมัน ความเค็ม หวาน มาหมดเลย
ครบรสนะครบรส
ครบรสนะ
เขาเรียกกลมกล่อมเนาะภาษาภาคกลาง
มัน มันหลอดมันนวล
กลมกล่อม นวล
<laughs> กินเรานวล เรากินกับอะไรได้อีก ถ้ามีน้ำ
ถ้ามีอะไรเผ็ดเผ็ดสักนิดเนาะ มันจะช่วยเพิ่มอีกสักรสหนึ่งขึ้นมา
<laughs> น้ำพริกกะปิเรามีไหมแม่ครัวเรามีน้ำพริกกะปิไหม มีแม่ครัวบอกมีนะฮะมีเราเอาน้ำพริก
น้ำชุบอ่ะน้ำชุบอ่ะ
น้ำชุบ
อ่า มันคู่กัน
เหมือนไม่ ได้เตรียมมาเลย
ไม่ได้
<laughs> มาเร็วมาก มาเร็วมากแม่
แล้วแบบ เขาเรียกว่าเป็น
เราก็กินกับน้ำพริกกะปิลองดูนะฮะ
คอมโบคอมโบ
ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง พูดไปก็ทองแดงไป
น้ำชุบน้ำชุบ
น้ำชุบเคยนี่นะฮะ
ภาษาใต้เรียกน้ำชุบเคย
น้ำพริกเนี่ยบางทีอะทำเหมือนกันคนคนเดียวทำเนี่ยรสชาติก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะความอร่อยมันอยู่ที่ตัวเคย
จริง เคยได้ยินเคยได้ยินไว้นะมันต้องใส่พริกเลขคู่เลขคี่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
หรอเพื่ออะไรอ่ะไม่เคย
เคยได้ยินไหม เขาบอกว่าใส่เลขคี่แล้วอร่อยกว่าเลขคู่ไม่รู้จริงไหม
ฮะ
<laughs> จริงใช่ไหม
แม่ครัวใส่เหล็กที
จริงไหม
แล้วถ้าเกิดใส่เลขอะไรที่กินแล้วได้ผัว
<laughs> อย่ากินเลยลดความอ้วนดีกว่า
<laughs>
ลองกินดูนะคะว่า พอมีน้ำชุบแล้วเนี่ยเป็นยังไง ดีว่าเดิมไหม
มาทุกรส ดีก็เดิมเลย อยากอร่อยอยู่แล้วก็อร่อยไปอีก
มันดึงรสให้แบบออกมาหมดเลยนะ
รสอ่ะ
อันนี้เข้มข้นขึ้นเลยอ่ะพอกินกับน้ำพริกอ่ะ
ใช่เพราะตัวน้ำพริกมันมีความเผ็ดความเปรี้ยว เข้ามาแล้วมันเท่ากับตอนนี้เรามีทุกรสเลยนะ
อ๋อมันตัดเลี่ยนพอมันมีเปรี้ยวนิดนึงมันตัดเลี่ยน น้ำอันเนี้ยกะทิหัวกะทิข้างในเออนิดนึง
น้ำเทะ อร่อยอร่อยถือว่าผ่านในเมนูนี้
ผ่านมากอร่อยมาก
เอาไปนว่า เราไปกินต่อดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันข้างหน้านะฮะว่าพวกเราจะพาไปกินอะไรกันอีก ลองอยากกินอะไรดีไหมข้างหน้า เดี๋ยวค่อยคิดเนาะ
ค่อยคิดคิดไม่ออก
แต่ที่แน่ๆเราจะเอาไว้ เราจะพาไปกินในสิ่งที่แบบบางทีทุกคนอาจจะรู้จักแล้วเหมือนใบเหลียงคนรู้จักแล้ว แต่กรรมวิธีการทำที่ต่างกันไปแบบไหนทำแล้วอร่อยหรือว่าลองทำแบบแปลกใหม่แปลกใหม่ดูว่าอร่อยยังไงแล้วก็หรือไม่ก็
อืม
พาไปดูแหล่งวัตถุดิบ
ใช่ดูว่าอืม
ของ สิ่งที่เรามาทำ
ไปดูพื้นถิ่นเนาะ
ไปดูพื้นถิ่นใช่พาไปท่องเที่ยวชุมชนด้วยอะไรอย่างนี้
อาหารพื้นถิ่นอาหารใต้เรานี่แหละ
โอเค เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดฟันใครกันสับตะไคร้นะฮะ <laughs> แล้วเจอกันจ้า